เอาละครับ
อู้กบไผ่วะ
เบิ่งเบาเบิ่งเบาเขาจุดวิธีจุดจุดจุดนะครับบังไฟหน่อยครับ
จับจูดนะครับเด้อ
จับจุดอย่างเดียวครับ
สวดโป้งรถ
สวด
ปฏิบัติการ
สวัสดีครับวันนี้ครับพบกับอาหลันพ่อรอเลยครับ
ครับผม
มาเลาะเถียง นาเมตนะครับสงกรานต์ปีใหม่ไทยเฮาครับ เป็นไงครับมาจังได เถียงนี่
ก็เป็นโครงการในใจครับ
ครับ
ความสุขบั้นปลายชีวิต
อ่าแต่ว่าบรรยากาศเพิ่นดีนะครับ
น้ำแน่น้ำแน่
อันเต้เต้แล้วปลาลูกกอกตัวนั้นน่ะเอามันออกเลย
เพิ่นเฮาก็ขุดสาใหม่ๆครับ
แม่มัน
น้ำแน่น้ำแน่
ในสานาเมตครับเบิ่งบรรยากาศเถียงเพิ่นครับ โอ้บ่าวโพด บ่าวโพดน้องพอก นะครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ
ใจมันสดใจมันสดใจมันสด
เบิ่งบรรยากาศนะครับ
อย่าเหยียบฟังหลายเด้อเติ้งหันฟัง
ต้นกกปกม่วงเป็นไร่นาครับผมมองนี้
อันนั้นอย่าเหยียบเด้อ กระสอบ
โอ้บรรยากาศดีครับ
ข่อยเรียนได้ว่าบ่ถือก
เอา เอานวลจันทร์กับตะเพียนเอ้ยเอานวลจันทร์กับอันนั่นขึ้น
เอาแล้วเอาแล้ววันนี้ตั้งท่าแล้ววันนี้เอาเอา เอาสูงมานั่นมาเนี่ยโอ้ ขึ้นโคก เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งบรรยากาศนะครับบรรยากาศอยู่ข้างห้วยของเถียงนามิตรครับผม
นี่สวนครัวกำลังก่อ
นะครับ ฟังห้วยครับผม บรรยากาศดีๆครับ โอ้ฝูงปลาธรรมชาติครับผมปลาธรรมชาติคุณครับอันนี้ไก่มันเป็นไก่ธรรมชาตินะครับไก่เขาเจ้าเลี้ยง นะครับ น้องนี่ผมเคยมาตึกแหครับตอนสมัยเอตอนปี ว่างหันนี่ครับที่มันแรงๆเนี่ยนะผมมาตึกจริง ไปครับ มึงบรรยากาศ เถียงโอ้บรรยากาศดีครับ อยากได้ยังสีแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งหม่องแหนะครับเดี๋ยวให้ถ่าย บรรยากาศเถียงนามิตรก่อน ไผมาเถียงนามิตรนี่บ่ต้องย่านว่าบ่อิ่มนะครับ เบิ่งติ๊บเข่ากันครับบักไงนะครับ กินบัดบ้าน รอกินบัดบ้านเลยวะ
เศรษฐกิจพอเพียงแต่กินไม่เคยอิ่ม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อนเอา เอาหมดแล้วไหมวะเบียลงน้ำเบีย ครับครับครับ เบียก็ลงน้ำปลาบ่เบีย อ่ะเบียก็ลงน้ำปลาบ่ละ โอ้หมดแล้วครับบัดนี้ฟ้านั่น
นี่
ปลาอีสาครับ
อยากลงหาจะลงมาได้
ใส่เบิ้งกันนะ
บามา
โอ้ปลาอย่างไรเติ้ง ปลานวลจันทร์ครับเดี๋ยวผมให้เบิ้ง
อยู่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 
เบิ้งใส่สายยาเอาขึ้นไปเบิ้งปาด เบิ้งปลาก้อยมาเลยปลาก้อย
ลงมาเอากันขาไปก่อน
<laughs> เนี่ย
เอาแขกทอดกินเด้อ
เอาโยนมา
เอา
บาดเดียวพ่อแล้วเดียว
ตัวน้อยปล่อยมันตัวน้อยอย่าเอาลูก
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ
เลยประคอยจะจงมันไว้
เบิ่งบรรยากาศนะครับเพิ่นติดไอ้
โอ้
พลังงานโซลาร์เซลล์ครับผม
เอาปลาคอก่อนเอาปลาคอก่อน
ใส่
ขาไปก่อนเว้ย
คอหน่อย
ลงกันเนี่ย
นะครับวิถีอีสานครับผมอันนี้ก็มา สงกรานต์ปีใหม่ไทยครับ
เอาคืนเอาคืน
ปลาคอปู
วันนี้ก็วันที่สิบห้านะครับผม มาเบิ่งสาเนี่ยเขาเบิ่งจกใหม่ๆเพิ่นกับปล่อยปลาใหม่ๆครับ
ขาไปก่อนขาไปก่อน
ว้ายยับเปล่า
โอ้เอาเลยเว้ย
เบิ่งเบิ่งจังหน่อย
มาบด
บาวปวดมากแล้วครับ <laughs> เอาละครับเป็นความสนุกม่วนซื่น
เย็นแม่ก็
ของวิถี ชีวิตบ้านๆก็จัง
น้ำเมียดในการเลย
ภาคอีสานนะครับ มีแต่ความม่วนซื่นแหละครับบ่มีความโศกเศร้าปานใดดอก
เฮ้ย ล่ะล่ะ ตัวตัวใหญ่บ่
อ่า
เฮ้ยได้ปลา
โอ้ยอย่างนี้
อ่า
บ่เอาปลานินน่ะปล่อย ปลานินปล่อยมันตัวน้อย
อ๋อใส่ใส่ละจุ่มน้ำไปละเอาหัวมันเข้าที่ไหนจะเอาหางมันเข้า
เดี๋ยว เอาหางมันขาว
เล่นน้ำเลยบาดเนี่ย
เออ
น้องกระทำซ้ำแต่กระปิด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เที่ยเดียวบ่
โอ้ปลาสลิดป่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ปลาคอไหม
นี่นะล้างน้ำเดี๋ยว
ที่นี่
เอาขึ้นได้ประคอน่ะ
เอาเอาเอาปลาคอขึ้นน้ำมันสินำลูกปลาเด้
บอกว่าเอาบ่ ใคร นี่ไปแล้วเครื่องนึงเหรอเฮีย
มันแม่นมันไปแล้วติ
โอ้ย
ตอนงุ้มพ่อแหมมันร้อยเลยดิ
เฮียไปเบิดเหรอ
ท่านไปท่านไปงุ้มเบิ้งงุ้มเบิ้ง
ออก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 
งุ้มเบิ้งก่อน
ออกแล้วเข้าไปตัว
เดี๋ยวผมจะเมนูนี่ก็คือเมนูก้อยปลานะครับทางภาคอีสานทางจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
อ่ะมาลองชมจุ่ม
จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านหนองพอกครับ
เนี่ย
โอ้ย
ผมอำเภอหนองพอกเดี๋ยวมาเบิ่งวิธี
ปานนุ่นจันไงวะ
ว่าทางพี่ก้อยปลา
ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ
ใส่อย่างแน่นะครับเครื่องปรุงเครื่องครัว
เอ๊ะ ได้ปะเอาปูแล้วมา
ฝากติดตามด้วยครับ
เอ๊ะ
ยุ่งได้วะ
เอาละ
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอ้ใส่เบิ่งนะใส่เบิ่งนะซูมเบิ่งนะ
ค่อยๆนะโอเค
ตาบอดว่าตาบอดว่า
<laughs>
ตาบอลลูกละ
เบาเบา
ลากเอาบ่ฮะ
หอยล่าเอาก็เต็มแฮเลย
ลากลากลากเอามันยังไงไป
ตักตัวละ
ดึงไปดึงไป
หลายแล้วมา
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปลาเก้าก่อน
เอาเบิดสาหรอประมาณนี้
ความเป็นจีว่าแล้ว
โอ้
เอาเนี่ยแม่เนี่ยโดดมาอย่างไรเนี่ย
เอาไม่เนี้ย จะถึงบอกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปลานิ่มก่อน
มาแม่งแม่ลูกมัน
ลุงหลานบ่ลงหรอกลุงหลานย่านน้ำ
ลูกหลานเล่นโทรศัพท์
อ่า
คนละบาทเอาไหม
เยี่ยมบ่เยี่ยมบ่
ไปหน่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เหลือด้วย
สาข้าเจ้านี่เยี่ยมแม่นบ่
เยี่ยมเยี่ยมก็สาเรือ
เนี่ย
<laughs> มันก็มูก็คือสาข้าเจ้าแม่นบ่ล่ะ
แม่
ฟังว่ะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่เสียนแหเขาจะถึก
เอาเอาเบิ่งนะครับ เบิ่งเบาปวดตึกแหครับผม
ได้จับโจ้มือกันค่ะ เอาปลาจุ่มน้ำมานี่
เลี้ยงแหก็อยู่บ้าน
จุ่มจุ่มละจุ่ม
มันตายว้า
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยว
ยืนไปเหรอ
พูดไปยืนต้นหูเห็นไหม
ไม่ดีเลยลง
เบิดแค่บาทเนี่ย
โอ้คือ กอมใช่ป่ะ
ผมบังไง
จีกอมจีกอมเลยนะครับบาทเนี่ย
โอ้ยปลา
เล่นน้ำแล้วไป แล้ว
เงี้ยบ่จอย
ซ้ำซ้ำ
เมา
แขนนี่แหละ
ได้แล้วครับ
ไม่มันกับมันก็สาเขาเจ้านี่ละ
เมด
หน่อยปล่อยอย่างเดียว
เมดจ้ะ เอาคือบ่มีว่ะ
ว่าความมันไปใส่
เอามันคือไงไว้แท้นะเม็ด
โตมาวัดเนี่ย
นี่
ปลาลูกคอกกันยังว่าอยากให้เขาเอาออกให้
ปลา ปลา น้อยยิบยิบว่าเป็นลูกปลาตับเลี้ยนลูกปลา
มันอยู่เตะ
กูลูกปลายังตัวสีส้มๆมา
โอ้ย ปักกินกู
ปลายัง
ครับ
โอ้
อ๋อเวลาแก้วก้อยปลาแล้วครับ
แล้วมีตัว พูดว่ามีตัวมา
ไม่เห็นว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวมีอย่างละฟักที
เรื่องยังฝัก โอ้ยมีแตะบัง
โต้อยู่ใต้รถเบาะรถแหละพูด
ฮะ
โต้อยู่ใต้เบาะ
ใจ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 
หน้ารถบ่
เออเบาะข้างหลังเบาะหน้าไหม
เอาใจใจ
เปิดเอาใต้พาน่ะ ฮะ บ่ล็อกได้รถ รถสสบ่ล็อกได้ ผู้ใดบางอาจก็คิดสั่นรุนแรงเนาะ นั่น
อ้วนแข็งเพียบ
ไปหาข้างบนแดงหมดเลยบัด
อยู่ในบ้านหมดแล้ว
ว้าย
โอ้ย
หาไก่
ไปไกลแต่ห้างมดแดง
อยู่นี่ผมมีได้ครับจะเลี้ยงมันบ่ทันได้นี่อยู่
แนวปวดไปหาห้างมดแดงก็ปวด
บ่ อย่ามันกัด
บักเดียดบ่มา
ไอ้เวียดสายโทรมาว่ากันกูจะเงินแล้วว่ากัน
โอ้คงแม่มันบ่เว้าเฮาผู้รับแหม่ พูดเนี่ยขวดเบียร์มึงกินบ่เบิดมื้อนั่นน่ะ แซ่บๆเด้อ
เจ็บๆวะ
โอ้ไข่
โอ้ไข่พ่องครับพี่น้อง
ให้แล้วบ่
ไข่แล้ว
ห่วยบ่ทันตาย
โอ้ยไม่ได้ตายเลย บุ่ม
เดี๋ยวนะเติมแข็งก่อน
มึงพ่อกลัวคนตั้งใจดีครับ
มาพากันกินเหล้ากินเบียร์เจ้าของเฮ็ดเบียร์คนนี้
เฮาบ่ตัวว่าเฮาบ่
เออ
ไข่
กูบ่มีกินแล้วกูบ่เงินหรอก
เบิดคือกัน พูดอย่างเดียว
ลงไปเบิ่งเลยเว้ยเป็นจุกเป็นจุกป
อาเป้ผู้เดียว ไอ้ปืนมาเดียว
ลานี่ร้ายครับตะกี้
ไม่ใจนี่ไม่ใจ
หากินง่ายพร้อม
วานใบตอง
นะครับ ส่งเพิ่นสิเดี๋ยวหาตำแหน่งหม่องใส่เบ็ดเลยเด้ผู้จัดการก็ได้
อืม เอาแท้ละเดี๋ยวจะเปิดหัวอยู่นี่
อยู่ไสโค้งเนี่ย
นี่โค้งไปหาสะพานนี่
ว่า
ว่าพี่หรอก
ฮะ
พี่หรอก
อยู่ไสเด้อนี่
ฟังแต่เสียง
มองนี่
นี่
มองนี่นะ
เสียงสิเว้าแล้ว
นี่บ่
ว้าวมันมีอย่างหรอก
เนี่ยก็ว่าผีหลอก
แค่งูอย่างงู
แล้วแต่ฟุก
เดี๋ยวจะพูด
เพื่อฟุก
แต่บาสิมานบ่
ใส่แก้วเลย
นี่นะ
เพื่อฟุก
โอ้พร้อมเลยเว้ยเด็ดมาเนี่ย
พร้อมแล้ว เพิ่นฟื้นมามานอนอยู่
แล้วบุตรพูดหน่อยกูมาฟัง
หน้าเฮียนอยู่
แบตเบิด
เอากินนั่น
ฮะ
กินสองเบรกแล้วมา
แบตเบิด
ก็สาด
กินข้าวเมื่อยเมื่อยเมื่อยเขาเพิ่งอยากนอน
เนาะจ้างมึงสิซาดก็
บ่มือสิบสามนั่นมือแรกนั่นเอา
รู้บอก
ครับ
หนักโพด
เอานะขวด
หนักอีหลี
บอกแล้วว่าอย่าห่าวอย่าห่าว
ยอมรับว่าหนักอีหลี
มือไหนกว่า
มือแรกแต่ว่ามันเมื่อยมาเลยเด้
เจอเจอ
ดึกก็บอกปวดเบิดมือเราไหลมานี่
อ่า
แยกกันก็บอกปวดเขาไปต่ออีก
ไหลวะ
เออเขารถ
อะไร
งานไหลงานไหล
เก๋งออกไปต่ออีก
ฮะ
งานไหลปานพัทยาวะ
ผู้สาวโทรมาครับผู้สาวโทรมา
เป็นยังไงคือผู้สาวโทรมาเลยเนี่ย
ผู้สาวว่าอย่ากินหลายเลยเด้อ
ผู้สาวเป็นห่วงวะ
แม่น
จำบ่ได้พร้อมในมื้อนั้นว่าเจ้าของกลับบ้านไปเหิงบุ
ว่า คักคักแท้
เดี๋ยวหยังบ่ฮะ
จำยังบ่ได้เลย
ปุ่นแผนกหาไข่มดเอ้ยแผนกหามดแดงครับผม
เจ้าของ
เดี๋ยวบูแดงหรือผักติ้ว
หน่อยพักกิ้วว่าอ๋อเอาไข่มดแดงเอามดแดงมากัดหนวก
กำลังอัดวิดีโอลง YouTube อยู่
จบแบบเท่ๆตีลังกาทวนเลยดิ สร้างปวด
ก็คาดยังแล้วกันวันเนี่ย
ได้แล้วบาทนี่หาเครื่องแล้วบาทนี่ต่อไปนี่
เดี๋ยวไปหาบอกห่วงก่อนเก็บไร
เอาไปหาเครื่องกัน
หักเด้อ
ไม่ไรพ่ออยู่บ่มดแดงอีหล่ะ มาพ่อ ห่วย
ยางหา
ไปพ่อพักติ้วอ่ะ
บ่หักเลยบ่
เออขอผักติ้ว
ไปไหนห้องไปหาห้องมดแดงไหมห้อง
เหลียวในบ้าน
เขายางตรงไปพูด
ไปล่ะไปเอาในบ้าน กูสิไล่ก้อยนี่แล่นตำหน้าตำหลังอยู่เด้
ช่วยลุกตึกแขที่เรียก
ไปต้องสั่นละ
ช่วยตึกแขแล้วช่วยมาคั่วเลย
เอา อันนี้เฮ็ดหยังเลยครับตำหูกบ่ครับ
ตำศาสตร์
มีเกียร์ปะ
เอาว่า สิเป็น
เกียร์เกียร์ เกียร์อยู่ท่า
คือไปตีชาวบ้านนะครับก็เพิ่นก็ตำหูกตำหยังเลยเนี่ย้
โอ้โอ ยเนาะ
เออ
มันลงไหลลงไหลกูอีกแล้วเนาะ
เออ เออตำหูกเอาไปจริงจังกันนะ
ไปยามา ถ้าละเกียร์อย่างนั้นถ้าได้ละหลันดีนะหลันดีนะหลันดี
นี่ เอาถึงไล่แล้วครับผม
นี่
ไปก่อนครับ
เดี๋ยวหาเกียร์ให้กันนะ
เกียร์มาใส่ก่อน เครื่องของเครื่องอยู่หัวเลย
เตะ
นั่น
ยังหาอย่างนี้เนี่ย
ทั้งหมดแดงไง
ไปไปไป
ขาดตะเกียร์เกียร์ก่อน
เอาเกลือกันบ่
เกียร์นะครับเด้อเกียร์เกียร์แรกเกียร์ขาย
เป็ด
บกม่วงครับ
เนี่ยเป็ดสองตัวแล้วเสียไปเอาไปแล้วเปลี่ยน
อันนี้เขาเอิ้นว่าบกม่วงธรรมดาเขาเอิ้นบกม่วงนี่ครับเนี่ยหน่วยใหญ่เนี่ย
ไป
ไม่หน่อยที่นี่แม่ไงความคิดบ่หรอ
โอ้ยฝุ่นครับ ฝุ่นตึงๆเลยบอกม่วงเหรอเขาเอิ้น
เอาเขาแต่เสียดว่านี่สิเก็บให้พร้อม มึงจะพากูเหลียวคนกูเด็ดกูดีไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยก็ยี่ละ
เดี๋ยวมาเบิ่งถอยแล้ว
อืม
มาท้อผู้ใด
ลูกจะไปทวงหาสูนั่นล่ะ
อันเพิ่นก็สิว่าป้าดบักอดีคือรอเถียสูคักก็พระเอกเพิ่นว่า
บ้วนแล้วเนาะ
ห่วยเซมาพุติแล้วเว้ย
เห็นป่ะล่ะทั้งพ่อแดงเห็นไรพวกแก
หลายโพดแท้เตี้ยไม่ได้เห็นจากข้างหลายโพดเหรอ
สองห้างกูจะเพื่อน
ใช่โอ้ยเป็นไง
โอ้มันหลายห้างเลย ปัญหาคือเสียวลงมาได้จังได
มีดแล้ว
มันเป็นเคียร์นะ
มันมีเขี้ยเลยเตี้ย เอาบ่
มันสาวลงมาลงมาเบิดได้ดิ
ไม่ที่ยัง สี่ห้าง
แตกตะพุตะพื้นเลยมันเถอะ
มันจะไหนครับวิธีครับ
เดี๋ยวสร้างแล้วเบิ่งคิดจะละซ่อมกัน
โอ้ย
โอ้บ่มาเว้ย
ก็เลยก็ สิแตกห้างเลยเจ้
ห้างสิแตกก่อน
พ่อหมดแดง วัตถุดิบที่เราจะเอาไปทำก้อย ปลานะครับ มันบ้ากันใจหยาบๆเป็นคนบนแดง
แต่สิได้จมตัวนั้นมาหรอเบิ่งเนี่ย
จมอย่างนี่ตั้งหรอ
ว้าจัดไปไหนเกยยานาง
ก็สัตตาวุธแล้วครับ
ถือไว้
อ่ะเดี๋ยวถือหม้อถ้า
ถือหม้อไว้ เราจะมีการปีนนะครับ
นะครับเนื้อครับ เนื้อปลาครับผมแผนกตีนะครับเอาตังมาหอดยังโมโหบ่เอาครับ
ปีนแล้ว ตังบ่เอามาสลัดกวาดไปซื้อ
นี่เด็ดใบ เด็ดยอดไอ้อันนั้นพะน้ำ โอ้เป็นตะโยมมัน โอ้บูอีหลีเริ่มแล้วครับเริ่มแตกครั้งแล้วครับ ยาวๆแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เริ่มถือของครับ
เอามาแล้วเอามาเอามา เอาแล้วเอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้ว
ตรงตรงมาเนี่ยหยุมหยุมครับพี่น้อง
หนุ่มละบัน
หยุมแล้วครับพี่น้อง โอ้โห
เออ
แตกยาวครับพี่น้อง
เอาเอาเอาถือถือ
นี่ใครบ่
โอ้พี่น้อง เต็มมือแล้วครับ เต็มมือตากล้องแล้วครับพี่น้อง
อืม เรียบร้อยเลยไปขั้นออกใส่เลย
ไป
โอ้ใจขาว
ไปไปส่งลงไป
หลันไหนนะไปส่ง
ไป
ไป โอ้หัวหน้าดีเนี่ยตามหน้าตามหลังนี่เนาะ
อืม
เอาลืมเก็บมีด เอายิ้มมาใหม่กันนะ
คุณนาย ไปกันมา
ไปก็หน่อยเดี๋ยวบ่แล้วสาดพื้นเนี่ย
แล้วนี่แล้วล่ะ
โอ้โหโอ้แบบว่า
ก้อย
โอ้โหเจ๊
ก้อยก้อยสิให้ร้อน
อ๋อไล่สดพร้อมตัวเนี่ยเอาไอ้ปวด
เอาไป
มันบ่ขึ้น
ธรรมดา
ตีนยันลงอีกผมแน่
จับมันกินลงไปเลยมันต้องกินอย่าง
สวัสดีครับสวัสดี ขอไฟแล้วขอฝนแล้วเจ๊
ว้ย
มันสูดใจเนาะ
เอา
อ๋อมีเดียแล้ว
เว้ย ไปกันหนึ่งนิดเนาะ
เอาละครับ
เปลี่ยน
โอ้
เปลี่ยนครับปัดเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนกุ๊กเลยเลยครับมาก้อย ขั้น
ยันแล้วบาดเนี่ย
กูหัน
ก้อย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 ปลา
ก้อยปลาป่ะครับ
ครับก้อยปลาครับผม
ขั้น
เด็ดเด็ด เปลี่ยนเชฟเปลี่ยนเชฟเชฟไหม
เปลี่ยนเชฟเชฟนั่นเป็นยังไงครับเชฟนั่นมือบาดบ่ครับ
น้ำเย็นขนาดเลยเด้อผู้ใดว่า
เย็นดีครับว่ะ
โอ้ย
นี่เขาต้องคั่นน้ำบีบน้ำออกครับบีบน้ำออกคั่นน้ำมันออก
เอาน้ำคือดำเลยครับ
โอ้มันก็ตึอันมือล่างบ่ทันออกไปครับ
ที่มือวะ
มือยังว่าในล่างอยู่เจ๊
อ้าว
เอา
มาที่นี่ก็เอาน้ำมันนี่ไปใส่น้ำต้มครับนี่
บอกครับไปครับไปครับ
ครับครับ
ตามไปเบิ้ง
ตามตามตามก้นมาครับตามก้นมา
ตามคนมาเจ๊
เข้าเข้าบ่เข้าบ่
เจ้าอย่าเอาทานั่นเด้อทาเจ็บแบ่งเอาใส่ถุงสลดแหม
บอกโอ้โดดด้วยบ่
เจ็บแบ่งใส่ผงสลดเนาะ
นี่น้ำเขาบีบออกแล้วเขาต้องมาใส่น้ำต้มจังซี่
ครับ อืม
มันต้องขุนเอเล่มันขุนเอเล่
คุณเอเได้เลยครับ มาเบิ้งพ่อขั้วอีกคนหนึ่งนะครับกุ๊กอีกคนหนึ่ง
มาเดี๋ยวยังเงินจะควงอยู่
อ้าวบัดทีนี้ก็
ตอนเห็นตอนกี่ดีว่า
ถามว่าปรุงทีได้บัดทีนี้
นั่นล่ะ
เอ๊ะโปดเจ้าบหัน
เอาถ้อยหอมไหม
ผักสร้อยหอมไหม
ได้ละ
หอมแม่บ่เฮ็ดให้เด้อ
มามามา
โอ้เกลือบาดเดียว
เฮ้ยมาเนี่ย
แตกเบิด
เอามันคือห่าวแท้ มันคือถ้อยหอมแท้
เรียนหักน้ำมึง
มันมันฮะเม็ด มันยังโตใหญ่อยู่ดิ ฮะ
สปายกูก็กินสองคำเนี่ย
ยังโตใหญ่อยู่ดิ
ดีนะใช่หัวมาอยู่
ท่านมึงเป็นเนื้อเพศเลยเดี๋ยว
ไม่พร้อมน่ะ
ได้หอมพิเศษอ่ะเด้นั่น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 บอกอย่างไร
หอมหัว หอมหัวแดงยังอยู่นี่บ่
มีมีหอมหมดแดง
เอาคักบอกซอยหอมซะนี่
นี่ที่เด็กเข้ากล้องเลย
มันจะเข้าเข้า
ผู้สาวบ่ค่อยมักผู้สาวบ่ค่อยมัก
เสียสถาบัน
เว้ยอันบ่ไทยข่อยบ่ต้องมาเว้าเด้อ
เอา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 ก็ได้เอาเอาเอา เนี่ยลงทุนเฮ็ดเตียงเกือบเพ่ของหันแนว
ยังเอื้อนเพลงเพลงเขาเอิ้นไหม
เพ่หยัง
อันยังหอมแดงบ่หอมแดง
เพ่หยังหอมแดง
โอ้สนุกจริงมากเนี่ย
หยัง
โอ้ซอยหอมเนี่ย
บัวซ้อยหอม
ซอยหอมเนี่ยดิ
เออ โอ้มีดหนักพุ่นว่ะ
นั่นนี่มีดบาง
ใส่
เออมันก็เข้าดีอยู่เลยล่ะ
เออเขาละ
มึงจะเอาเลือดมึงใส่อีกนะ
ขึ้นไปยังไงเป็นหยูหมอมือถึงหน้าแล้วก็เสียต่
หอมกับซอยบ่ค่อยเป็นนะครับ
ำซ้อยหยังเป็นครับ
อืม ซอยนางแหละเป็น
โอ้โธ่
เรื่องเรื่องเฮ็ดแนวกินเนี่ยบ่ค่อยเป็นปานใด
พ่อบอกเรีย
แต่ว่าคันเฮ็ดคนท้องนี่เป็นเก่ง
นี่จังไหนเฮ็ดคนสอง
งานไม่เสียบ
ผู้ใด
เยี่ยมแป้นประจักษ์ที่แป้น
อ่า
เอาขึ้นไปไหม
ว่าจะเห็นมันกินอยู่
เอาขึ้นไปเอาขึ้นไป
โอ้เบิดนี่บ่
งุ้มใส่จางไว้ไหม
ใส่
งุ้มรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ละใส่ฝายังกันไป
อันแม่นเป็นอย่างบักอันนั้นเรื่องกัน
แม่น้ำทา
ไป
แม่ก็พอ
ปลากันเหรอ
บ่เด้อ
โอ้บอกเยี่ยมไปทำตากันแล้ว
ปลาจะ
เอาละครับพอคั่วใกล้เวลาทอดการก้อยเลยครับ
ก็อีกบ่
อันนี้บ่แมนนะครับ อันนี้บ่แมนเครื่องปรุงนะอันนี้เครื่องปรุงของพ่อครัวครับผมมัน
คนๆแล้วก็ชิมเบิ่งมัน
กินเดี๋ยวไปนั่นเพิ่นกำลังค้นอยู่นั่น
เฮ็ดบ่ครัวแล้ว
เตรียมพ่อครัวพ่อครัวหันมือบาดครับผม
พ่อครัวบ้านกันบ่ได้
บ้านเกือบขึ้นมาเปียกที่กันเขา
ใส่เขาคั่ว
ฮะพ่อครัวใส่หน่อย
เอามามีบ่
กระจักแล้วมันเป็นเงี้ยผมเนาะ
อ้าวผู้ใดเอาไปใส่ล่ะ
นี่บ่
อ้าวเครื่องปรุงเครื่องปรุง
นี่เป็นต้ม
อันนี้ของทางของทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับว่าเขาเฮ็ดจังไดครับ
บ้านเฮาแนวกินหลายครับบ่ต้องย่านว่าบ่ได้กิน
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
แซ่บหลายที่
อันนี้ข้าวคั่วข้าวคั่ว
นะครับตั้งร้อยเอ็ดตั้งอำเภอหนองพอกเขาเฮ็ดจังไดครับ แต่ละตั้งที่นี่เฮ็ดบ่คือกันแม่นบ่ครับ
บ่ครับบ่
เนาะการก้อยการหยังเฮ็ดบ่คือกันเนาะ
ว่าพริกใส่น้อยดังลูกโดดดังแบบกลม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  หั่นบ่เผ็ดพริกบ่มาเผ็ดก็มี
ปลากันเฮ็ดหยัง
แน่นอนว่าปวด
ก้อยปลา
ต้มปลา
บรรยากาศโลโล
โลโลแม่นบ่ จิโก้บ้านนอกวะ
ที่โก้มันนอกที่โก้มันนอก
โอ้ฟังคุณซิมเหรอครับ
ชิมเลยนะครับต้มตรงนี้เป็นต้มครับต้ม
ต้มหยังนี่ครับ
หัวปลาครับ
หัวปลาที่ว่า
หัวปลา
เอาเนื้อมาก้อยเอาหัวมาต้ม
ใช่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 
อืม
นี่คือเป็นสูตรลับของการก้อยปลาครับ
หอมบ่ครับพี่น้องหอมบ่ครับ หอมเขากล้องบ่
โอ้ยความมีเหลือ
อันนี้ผงนัวผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายผมโลน
ก็บ่ใส่เบิดปุกเลยครับ
ระวังหมวยล้นเด้อหาไม่ใส่หลาย
เอานี่เลือดยังนะครับนี่อยู่ข้างหม้อนี่ฮะ
โอ้เลือดไอ้
เลือดพวก
คั่วคั่วผู้แรก
เชี่ยผู้แรกครับบนเลือดเพิ่นติดหมอครับ ก้อยครับมันเป็นสิเป็นผงครับ
เอาไปเป็นผงยังเป็นตะแซ่บ
อืม
โอ้ยน้ำลายไหลได้ป่ะทีนี้
ว่าอย่าให้มันไหลลงหม้อเลยครับ
น้ำลายไหลลงหันมากินเนี่ย
เอา ดีตัวยังไม่มีผู้ใดหยาดเนาะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้วพร้อมเสิร์ฟ
อืม
เจ้ามักอันไปจับขาบอกไปสักได้บ่
ไหว
เอาแม่เอาแม่ฟังคุณสิไปจับขาเอ้ยผู้นั้นสิไปซักละพุ่นว่าซั่น
กล้าบ่ไอ้ต้อยเออ
เก็บเลยบ่
กล้าบ่
ต้นเก็บเลยบ่
ใต้เข็มปูอยู่เฮียนกับห้อง
เอออยู่เดียว
เอายังต่อย
โอ้ยเนาะ
ข้าจะเอามือเอามือมิมปากดิย่าปากดิ
เอาไว้ก็ได้เหรอเก็บปูปูเนี่ย
ผสมบักนาวข้างหลังเด้อ
ผ่านผ่าน
ใส่ผักนะครับ
นี่เดี๋ยวบ่
บอกพ่อเอาลงมากินนี่เนี่ยปลาเนี่ย
พอแล้วพอแล้วใส่แล้วใส่แล้วครับ
แซ่บแล้วครับเนี่ยครับใส่ผักอย่างเรียบร้อยแล้ว
ปลา
พร้อมเสิร์ฟเคาะหม้อนั่นสินั่น
ไอ้น้องใหญ่ไว้เนี่ยมันขึ้นใหญ่ไว้แท้เหรอ
แต่ยังอยู่บ่บ่ได้เลยเนาะ
โอน
ไอ้บ่
เนี่ยบ่พอใจแกน่ะ
ต้มใส่เลยเอามา
กินก้อนจักไปกินก้อนจักไปข้าวเดียวลงดอกกินมื้อร้อนดอกผู้ใด
เนี่ย
ไอ้มื้อ
ไอ้บ่เอิ้นดิ
ไอ้มื้อแล้วกินก้อนจักไปกินบ่พอสามสิบนาทีดอก
บ่เพิ่นจับอันนั้นอยู่นี่เพิ่น
เติมให้
เขาไทยทอดสดได้น่ะ
ไอ้มันกับไอ้นุฟาดตือขอ
สูตรเดียวกันก็หมู่บ้านเลย
ไปลง YouTube ก่อนลง YouTube เปิดเบื้องบัดเนี่ยรายการเลย
กินก้อนจักไป
บอกสั่งไว้ไหมแม่
แซ่บจักหน่อย
โอ้ยเวลามันยังได้หลายอยู่นั่นน่ะ
ตักห้องใส่
พอมันเติมให้ทีละร้อยเขาขณะเขาติดเน็ตบาทไหนจะออกออกเปิดเน็ตปุ๊บก็กินแต่กินเงินก็หัวใจหน่อยแล้วหนู
ครับ
นี่นะครับเด้อเขาเขาเหนียวเขาเหนียว
มา บ่ต้องย่านว่าว่าบ่อิ่มนะครับ
บ่ต้องกินคำใหญ่ก็ได้ ค่อยๆกิน
กินใส่
กินกินแม่กินแม่ตักใส่ดีกว่ากันนะ
เอ้ย
ใส่กล่องแน่ทำยังไงทำยังไงเออ
โอ้ โอ้เนี่ย
ว่าไงเด็ดนั่งนี้
เอาแม่นะแม่เจ้าของเถียงครับแม่
จะกินก็
ปั้นแม่เจ้าของเถียงปั้นแม่
เจ้าของเตียงก็ให้กินน้ำบ่
ครับเอาปั้นเย่กันนะปั้นเย่ย่านเจ้าว่าบ่อิ่มเนี่ย
อันสด ขันสดเขาก็บ่ต้องสดคำใหญ่คือเขาย้ำสดน่ะ
โอ้ยไปจำอ่ะ
คุยเอาเลยคุยเอาเลย
คุยเอาเนาะ
ผักผักน้ำผักน้ำ
เอาว้าเป็นไงครับเป็นไงครับสุดยอด
ผักอย่าไปกินเด้อพยาธิหลาย
มาแม่เด็ด
โอ้
ยังห้อนบ่
ไอ้ลาจะปวด
มันสู้เข้าปากได้มันห้อนลาย
มันเคี้ยว
เอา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 
เป่าเลยว่าหั่น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาเด็กหน่อยไปใส่บอกกินข้าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้คำเขาติดมือระบาดเลยพี่น้องเลย
เขาก็ได้น้อย
เกี่ยวเลยอะ
เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่
เกี่ยว
เขาก็ฮ้อนๆพี่น้อง
เขาก็ฮ้อนๆนะบัดนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงตัวใหญ่อ้าเดี๋ยวหมอคุยคุยคุย
โอ้คุยบ่ได้แต่คำใหญ่นี่ตาเหลือกได้แน่
บอกว่าได้ได้บาทนั้นเขาถามได้บาทกินหลาย
เลยบ่เป็นเหี้ยที่ปากหรอ
พยักหน้า
เอาไปเด็ดเอาแม่
ตอบไม่ได้กับพยักหน้า
เด็ดสดกับพ่อตักหัวประคอสด
เอาบนหัวเลยวะ
เบิดหัว
ชอบอีไม่กลับแบบบ้านทุ่งห้อง
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บายครับเจอกันวันจันทร์หน้า